กล้า หนุ่มนักเดินป่าผู้หลงใหลในตำนานพื้นบ้าน ออกเดินทางเพียงลำพังเข้าสู่ผานาคี หน้าผาหินสูงริมแม่น้ำโขงในเขตชายแดนที่มีเรื่องเล่าขานว่าเคยเป็นประตูสู่โลกของพญานาค กล้าได้พบกับศิลาจารึกโบราณครึ่งจมโคลนใต้รากไทรขนาดใหญ่ ตัวอักษรลึกลับนั้นเริ่มเรืองแสงเมื่อเขาแตะลงไป เสียงแผ่วเบาเหมือนกระซิบดังขึ้นว่า ถ้าเจ้าพร้อมจะรู้ จงตามเสียงน้ำ หลังเดินตามทางน้ำ กล้าพบธารน้ำเล็กไหลลอดเข้าไปใต้หินผา เขาตัดสินใจก้มตัวมุดตามเข้าไป และค้นพบถ้ำใต้ธารที่มีผนังเปล่งแสงสีเขียวมรกต ภายในเงียบสงัด มีหินก้อนใหญ่คล้ายแท่นบูชา และมีลวดลายคล้ายเกล็ดงูโบราณ ทันใดนั้น พื้นถ้ำก็สั่นไหว แท่นหินค่อยๆแยกตัว เผยบันไดหินวนลงลึก กล้าใจเต้นแรง ไม่รู้ว่าเป็นกับดักหรือคำเชื้อเชิญจากอดีต เมื่อเดินลงบันไดหินจนสุดทาง กล้าพบห้องโถงใต้ดินขนาดมหึมา มีธารน้ำไหลผ่านกลาง มีแสงสีทองจากผิวน้ำสะท้อนขึ้นบนเพดานหิน กลางห้องคือรูปปั้นพญานาคเจ็ดเศียรขนาดใหญ่ ล้อมด้วยอักขระเรืองแสงที่ดูเหมือนลอยอยู่ในอากาศ จู่ๆ น้ำกลางโถงก็ปั่นป่วน เงาขนาดใหญ่ค่อยๆลอยขึ้น เผยให้เห็นพญานาคตัวจริง ดวงตาคล้ายเปลวไฟ และเกล็ดเป็นประกายเหมือนทองคำ พญานาคไม่ได้กล่าวคำใด เพียงแค่มอง และบีบความรู้สึกในใจกล้าให้แทบล้มทั้งยืน พญานาคส่งกล้าเข้าสู่ภาพหลอนในจิต กล้าเห็นตัวเองหลงทางในป่าที่ไม่มีทางออก เห็นอดีตที่เขาเคยหลอกตัวเอง เห็นความกลัว ความทะเยอทะยาน และความหลงตัวเองสะท้อนกลับมาอย่างเจ็บปวด แต่ในที่สุด เขากล้าสู้กับภาพลวงตานั้น หันหลังให้ความหลอกลวง และยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง ภาพลวงตาสลาย พญานาคมองด้วยแววตานิ่งสงบ ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ เมื่อกล้าฟื้นกลับมาอยู่ในห้องโถง พญานาคกล่าวเพียงว่า ผู้ที่กล้าสู้กับตนเองจึงคู่ควรกับความจริง จากนั้นก็สลายกลายเป็นสายน้ำ ทิ้งไว้เพียงเกล็ดทองเล็กๆ บนมือกล้า เมื่อลองถือไว้ เขาได้เห็นภาพเมืองโบราณในอดีต เมืองใต้บาดาลของพญานาคที่เคยรุ่งเรืองและหายสาบสูญไป กล้าเดินออกจากถ้ำในยามอาทิตย์ตก รู้สึกเหมือนได้ใช้ชีวิตอีกครั้ง พร้อมความรู้ลึกล้ำที่ไม่มีใครเคยเห็น